อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะวี
เป็น The Source เหมือนอยู่ในเกาหลีเลย
อ๋อ มันเป็น egg อะไรนะคือ
อ๋ออันนี้เป็น egg flip
egg flip นะฮะ
เห็นใน YouTube
ร้านมันชื่อว่า Tip f o r y โอ้โห น่ากินมาก เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเรามากินกัน อยู่ใน The Source The Source The Source นี่ก็คือ
มีดิงชีด้วยอ่ะ
ใกล้บ้านมากเลยดิงที
ฮะ
เมื่อกี้ร้านที่เรากินกันนะฮะ โอเค บิงซู แต่ว่ามันไม่ค่อยโอเครสชาติ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันข้างหน้า นี้ก็อยู่ในThe Source ใกล้ ๆ เลยนะฮะ Buena Park เอง อยู่ใกล้บ้านมาก 10 นาทีเลยPortal ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง สรุปแล้วร้านที่เราจะมากินนะฮะ มันอยู่ชั้น 3 เมื่อกี้กินผิดร้านไปหน่อยนึง แต่ว่าดูคนนะฮะ คนยืนนั่งกันกับ นี่ก็คือบรรยากาศของข้างนอก The Source Buena Park นะฮะ เลยขึ้นมาจากบ้านนิดเดียวเอง ไม่เคยมาเลย ไม่รู้ว่ามี shopping mall แล้วก็ Dining Fine Cuisine อะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ในนี้นะฮะ แล้วก็กำลังจะรอไอศครีมไอศครีม roll นะฮะ ยังไม่เปิดเพราะว่าโควิด น่าเสียดายมาก ๆ โอเค ลูกเรียกให้ไปดูละ ร้านที่น้องหน้าเขาซื้อให้กินนะฮะ ก็มีที่นี่ด้วยนะ Open อยู่ชั้นไหน ชั้น 3 โอเค นี่เรากำลังขึ้น
โอ้ชั้นสามมีตั้งหลายร้านแน่
โอ้โห มันมีของเยอะเลย โอ้โห อะไรกันเนี่ย
เราอยู่ในประเทศเกาหลีหมดเนี่ยไปเข้ามา
มาอยู่ใน เดี๋ยวเรามาดู โอ้ย มีร้านเบเกอรี่ โอ้ยน้องวี อาหารการกินมันเพียบเลย โอ้โห เพิ่งมาเป็นครั้งแรก ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีการ เขาเรียกว่า มีร้านอาหารเพียบเลยอยู่ข้างบนนี้ ชั้น 3 พอดีช่วงนี้เป็นฮาโลวีนนะฮะ จะมีคนแต่งฮาโลวีนนิดหน่อยด้วย นี่ก็คือเป็น outdoor ทั้งหมดเลยบรรยากาศ มี Korean barbecue ข้างบนนี้ด้วยนะฮะ นี่ก็ดูจากข้างบนข้างล่างทำได้ดีมากเป็นเมืองเขาเรียกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวของเกาหลีเลยล่ะ คือ ทุกอย่างมีแต่ร้านเกาหลีทั้งนั้นเลย แล้วก็มีโรงหนังด้วยไม่เปิดนะ ท่าทางไม่เปิดมี 4DX อันนี้ก็คือ เมื่อกี้ที่มาดูนะฮะ ก็คนส่วนใหญ่ก็จะนั่งกันห่างๆ social distance แล้วก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างบนนะฮะ เหมือน downtown LA หน่อยนึง ที่เราไปเที่ยวกันตรงแถวNorth Hollywood นะฮะ แต่ว่าอันนี้คือทำมาอยู่ในใจกลางของ Orange County เลย ว้าว ดูนี่นะฮะ ร้านเกาหลีหรูหรามากเลย โอ้ย น่ากินจริงๆ โอ้โห ดูเลยร้านเขาดูรู้เลยว่า เป็นร้านที่ น่ากินจริง ๆ เลยนะฮะ มีบาร์ด้วยนะครับ มีบาร์ ทำบรรยากาศเหมือนกับว่ามาเดินอยู่ในเกาหลีเลยนะฮะ ตั้งแต่บรรยากาศเดินเข้าร้าน นะฮะ เหมือนมากเลยนะ แล้วก็ร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านสไตล์เกาหลีหมดเลยนะ K-pop Soul Food อะไรเนี่ย โอ้โห ดูเนื้อฮะ ดูเนื้อ โอ้โห เดี๋ยวต้องมาลองเปิดดูเอ้นี่ร้านเวียดนามหรือเปล่าน้องวี โอ้โห ดูน่ากิน น่าเป็นเกาหลีเหรอ โอ้โห น่าสนใจมากเลย แล้วก็คนก็มากินข้างนอกกัน เพราะว่ามันเป็นยังอยู่ในช่วงของ outdoor COVID-19 ร้านนี้นะฮะ ร้านเมลท็อปเมลท็อปนะฮะ ก็คือเป็นร้านที่ตั้งใจจะมากินเป็นครั้งแรก แต่ดันไปกินผิดร้าน เพราะว่าพอดีว่าเห็นบิงซูนึกว่าร้านนั้นนะฮะ ปรากฏว่าไปกินร้านโอเคบิงซูแทน โอ้ยน้องเวทำไมคนมันเยอะอย่างเงี้ย
แต่วัยรุ่นเกาหลีทั้งนั้นไป
วัยรุ่นเกาหลีทั้งนั้นเลย โอเค เราจะ wrap up ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ทุกคน say bye bye ก่อน แล้วเดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวมาเที่ยวด้วยกัน bye bye นะครับ